ความจะอาจจะแบบ ชำรุดเร็ว กางเกงปีนี้นะครับ ปีนี้เรามีชุดหมอลำเพลินด้วย อันนี้เป็นโกดังเก็บของ โกดังเก็บของนะครับ ชุดแดนเซอร์ ปีนี้นะครับ ชุดแดนเซอร์ปีนี้นะครับ ให้ดูว่าวันที่8จะได้ดูอะไรบ้างแต่ว่า มันดูยากอยู่เพราะว่าเสื้อผ้าหน้าผมอ่ะมัน ต้องประกอบกันด้วยไงมันต้องประกอบกันไง อย่างเงี้ย ขนอ่ะเส้นหนึ่งอ่ะ150 บาท อันนี้เป็นขนนะครับ ทำวงอ่ะ ไม่ใช่ว่าอยากทำเฉยแล้วต้องมีเงินด้วยไม่งั้นมัน ปวดหัวมาก ขนเส้นหนึ่งเนี่ย เส้นหนึ่งอ่ะ150 บาทแล้วทั้งหมดใช้กี่เส้นใช่ไหม เนี่ย ไม่ใช่ว่าอันหนึ่ง100 กว่าบาทได้เนี่ย อันหนึ่งอ่ะ เส้นหนึ่ง150 บาทนี่เส้นนี้เนี่ย150 บาท แล้วอันหนึ่งมีกี่เส้นมีกี่สิบเส้น100 เส้นแล้วทั้งวงใช้กี่พันเส้น อันนี้เป็นหัว อันนี้ให้เจ้าภาพดูแล้วก็อัปเดตให้แฟนคลับดูว่าปีนี้เราทำ จริงจังนะครับไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เห็นไหมเส้นหนึ่งนี่ เส้นหนึ่งเนี้ย ให้ดูนะนี่คือเส้นหนึ่งก้านหนึ่งนี่150 บาทตอนนี้ขึ้นละมั้ง160 160 160 160อันนี้คือเส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งอะไรคือเส้นหนึ่งเลย อันเดียว150 บาท แต่ตอนนี้น่าขึ้นละมั้ง160 70แล้วมันขึ้นแล้ว ขนมันขึ้น บัตรหน้างานวันเปิดวงบัตร140 บาทเด้อพี่น้อง บัตร140ห้อยจุดเป็นถุงไว้อย่างนี้ ลังบรรจุก็เป็นลังแบบนี้นะครับ ลังซื้อมาให้เด็กน้อยใส่ของ แจกคนละลัง แจกอันนี้แจกคนละลัง ศิลปินโตเกียว นักร้องเพลงแดนเซอร์ ใส่ของของตัวเองส่วนตัวคนละหนึ่งลังเท่านั้น เนี่ย แดนเซอร์ทุกคนจะมีอันนี้หนึ่งลังใส่ชุดเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยพวกอุปกรณ์การแสดงแจกหนึ่งลัง ปกติต้องซื้อเองได้พวกลังอ่ะอันนี้ ผมแจกให้ฟรี ทำงานปีแรกให้ฟรีทุกคนเลย คนละลัง ทำงานปีแรกก็เลยให้ มันมีทั้งหมด30 กว่าลัง ไปกินข้าวเร็วแต่ผมขอเช็คของก่อนนะครับ ขอเช็คของก่อนนะครับ อันนี้หนึ่งกล่องก็จะแยกไว้เลยอย่างนี้เลยนะครับ หนึ่งกล่องอันนี้คนหนึ่งเป็นอย่างนี้เลยให้อย่างนี้เลย แดนเซอร์หนึ่งคนจะมี หลายโชว์มาก หนึ่งลังจะมีอันนี้ด้วยนะครับมีสร้อยเพชร สร้อยเพชร มีมงกุฎ จัดเซตให้เลยทำให้เป็นเรียบร้อยเลยแบบว่าเป็นระบบระเบียบไปเลยอันนี้กล้องแขน กล้องแขนพี่น้อง กล้องแขนแดนเซอร์ แดนเซอร์หญิงเวลารำสวยงามเลย กล้องแขนแดนเซอร์ อันนี้ดอกไม้ติดหัว ติดหัว ชุดลำเพลิน ทำเป็นเซตไปเลย แจกเป็นเซตเป็นเซตเป็นชุดเป็นชุดไปเลย ปีนี้เฮ็ดคักพี่น้องจ้างโรเดอร์ เสียโตเกียวได้พี่น้องปีนี้ ฝากเชียร์โตเกียวหน่อยนะ ฝากเชียร์วงโตเกียวหน่อย คอนเสิร์ตกับมันเห็นพวกหมอลำพี่น้องแค่ว่าเป็นซื้อคอนเสิร์ตหรือซื้อตะวันการแสดงคล้ายๆหมอลำมาละ แต่ว่ามิติใหม่แน่นอน รูปแบบมิติใหม่ แจกเป็นคนเลยคนอะคนหนึ่งได้กล่องหนึ่งเลยนะ คนหนึ่งกล่องหนึ่งนะ คนหนึ่งกล่องหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องกลัวว่าภาพจะหลุดไปเยอะเพราะการแสดงผมอีกเยอะเลย ของนี่ไม่ได้มาอีกเยอะเลย แดนเซอร์หญิง อันนี้คือตัดใหม่หมดเลยนะเนี่ยสั่งตัดใหม่หมดเลย ของใหม่หมดเลยนะครับสั่งตัดใหม่หมด คนหนึ่งอ่ะไม่ต่ำกว่า10ชุดอ่ะคนหนึ่ง15ชุดมั้ง15โชว์อ่ะ กางเกงผู้ชายปีนี้สวยมาก สวัสดีครับเรียกระบอกงาน อ่ะ มือเดียวบอก กางเกงนะครับ อันนี้กางเกง ปีนี้เราละเอียดเพราะเราตัดใหม่หมดเลยไม่ได้ซื้อสำเร็จนะครับ ตัดมันจะทนกว่าตัดไม่ทนกว่า เป็นอวกาศปีนี้ตีอวกาศ ลองเช็คของเพราะว่าของเพิ่งเข้าวันนี้ เมื่อวานนี้ ทยอยมาสั่ง โชว์จากครูชาติปีนี้ครูชาติทำโชว์ เราเป็นทำอย่างเงี้ยเราต้องดูทุกอย่างรู้ทุกอย่างดิไปสั่งแต่ลูกน้องกับอะไรได้พี่น้องคอยก็ต้องหูเบิดทุกอย่าง ต้องดูทุกอย่างนะครับ อันนี้ย้ำว่าครึ่งเดียว ของมาแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งก็คือ กำลังมาพรุ่งนี้นะครับ เวทีนี้ก็จะรื้อออกเวทีที่ใหญ่ๆเนี่ยรื้อออกหมดเลย รื้อไปตั้งข้างนอกนะครับ เวทีปีนี้ใหญ่มากนะครับค่อนข้างที่จะบรึ้มมาก ดูเหล็กสิอันนึงนี่หนามากครับแม่สวัสดีครับ ฝนเบิร์ดระบบแม่เฮ้า เป็นตะไคร้เบิร์ดไป
เอาแต่จังไหนแต่จังไหน
กระสร้างมันเปียกกันแล้วเขาไปนั่นแหละ
ตอนนี้ไม่อัดแน่เด้
ได้อยู่ดอก มันไก่สิเบิร์ดเราเช็คพยากรณ์แล้ว
จะมาได้ เสียได้จ้ะ
แม่ ไม้อัดแม่ทนอยู่ยี่ห้ออะไรไม้อัดแม่น่ะ เพราะแม่ดอกเขาอยากลองไฟ เยอะเนี่ยมันก็ มันต่ำแหม เดี๋ยวปีหน้าเราก็มีโดมของเราเองแล้วแม่ปิดวงปีนี้ก็จะทำโดมตั้งของตัวเองแล้ว
ใจน้ำ มันก็จะเอาไม้อัดเข้าไปตาคนเดียวเนาะ